ระนิดดีกว่าคิดจะทำกราบพระให้ลูกดูสวดมนต์ให้ลูกดูก็จะได้ทำได้นะ
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว สิบเก้ามกราคมสองห้าหกสาม
จะได้เป็นคนเก่งของเรา ว่างๆก็ไปแลกได้เลยตรงนี้เพื่อสะดวกในการทำบุญแลกเงินที่เจ้าหน้าที่ดอกไม้เลยนะแลกเงินนะ แลกแบงค์ห้าแบงค์พันแบงค์ร้อยเพื่อสะดวกในการทำบุญของเราแบงค์แบงค์ร้อยให้เป็นแบงค์ยี่สิบ จะได้สะดวกในการทำบุญของเรานะเชิญนะครับ จะได้ไม่สะดุดในการทำบุญแลกแบงค์ เหลือแล้วก็ไม่ต้องเอามาคืนนะเอาไปซื้อของได้เอาไปทำบุญที่วัดอื่นได้เป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ ดอกไม้นี่แหละครับที่ดอกไม้เจ้าหน้าที่ดอกไม้เลยแลกเงิน อ่า ครับปัจจัยใส่ตู้ตู้ที่ดินนะครับ ตู้ที่ดินอันนี้เก็บไว้เลยครับครับผมกลับบ้านเลยโฉนดที่ดิน เป็นโฉนดบุญ เป็นหนังสือที่เรามีความ ภาคภูมิใจชื่นใจเป็นบุญของเรา
อ้าว มันหันมาทางนี้ด้วย
เราเห็นเราจะได้ชื่นใจเราจะได้จำได้โอ้ฉันไปวัดพระธาตุเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉันไปซื้อที่ดินสร้างวัดนะครับซื้อที่ดินถวายวัดนะ
นี่ดูทำดอกไม้ไหว้พระนี่สวยมากเลย
ซื้อที่ดินสร้างวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะ บัดนี้เราได้เป็นเจ้าของวัดแล้ว นะ
นี่นี่
ดอกไม้ธูปเทียนทอง
วันที่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ มะละกอก็เริ่มใบแห้งเหี่ยวตาย หมดแทบทุกต้น นี่วิทน้ำออกวันนี้ เกือบปกติแล้วเนี่ย ยี่สิบเอ็ด กุมภา สองห้าหกสี่ ทำมุ้งให้ไก่อยู่ โดยนายช่างใหญ่ นัดเอง
ถ่ายไงถ่ายเงี้ยเห็นเหรอ
เนี่ยถือถือเนี่ยถือตรงข้างล่างเนี่ยเห็นป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นป่ะ นี่ไปถ่ายตรงนู้น เนี่ยนายช่างใหญ่กำลังติดมุ้งให้ไก่ยุงมันกัดนะ ยุงมันกัดไก่
ทำ ทำมุ้งให้ไก่
ที่บ้านแม่ราชนิยมนะ เลยไม่ได้ ดวงอาทิตย์ตกที่ปากช่อง วันที่หนึ่ง มกราคม สองห้าหกสาม ปากช่องนะ ดวงอาทิตย์ตก ยามเย็นอากาศ อุณหภูมิยี่สิบองศา
เท่าไหร่ละร้อยยี่สิบเหรอ เนี่ยเขาบอกต้องเก็บหน้าหมามันมาค่ะ
นี่บ้านเต็นท์ด้วย รถเต็นท์รถเต็นท์ เต็นท์อยู่บนหลังคารถฟอร์จูเนอร์ นี่เจ้าของรถนี่วสองวสองไปนอนชายทะเลก็กางเต็นท์
วันนี้เก้ากระหม่อมพร้อมแล้วพระเจ้าค่ะที่จะเป็นตัวยืน ไม่รู้ว่าจะมีชายหนุ่มที่มีฝีไม้ลายมือดี จะเข้ามาสักกี่รายพระเจ้าค่ะ
รอสักครู่เถิดคุณคำนวณ ออกไปลงทะเบียนทหารใหม่สิรับเด็กรู้ว่ามีใครมาประลองกันบ้าง
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเขามาต้อนรับ
เออเลยคาดดีดีเราอะ
สวัสดีครับเจ๊